ความกังวลจากพรรคประชาชน People's Party
ค่ะ
มันจะกังวลอะไรเขาแล้วเอาตัวเองให้รอด
เออถูกถูกเธอไปกังวลเรื่องจริยธรรมพรรคเธออะ44คนน่ะถ้าสมมุติว่าเธอผิดนะเธอหายไป30คนเลยนะสสนะเธอ
แกจะไป เทง ฉันยังติดใจเรื่องเธอลบโพสต์อยู่นะเทงอ่ะ
ไม่เท่เลยพี่เทง
โอ้จะเป็นหัวหน้าพรรคก็จะลบโพสต์ได้ยังไงอ่ะ
คุณลบ
แก้ไม่ได้ก็ยกเลิกไปเลยแล้วยืนยันหลักการนี้เทง มาตรา112แก้ไม่ได้เทงยกเลิกเลย
อ่า
แล้วบอกเตี่ยกับแม่ด้วยล่ะ จดทูปบอกกงนะศาสตร์จีนเนี้ย <laughs> แก้ไม่ได้ก็ยกเลิกไปเลย
แต่เขาแบบมีแบบอย่างงี้นะอีโมจิทำหน้าแบบ
มาพึ่งพระบรมโพธิสมภารอ่ะ
ทำไม่เป็น ใช่ใช่
แก้ไม่ได้ก็ยกเลิกไปเลยเง็กเซียนฮ่องเต้อ่ะ น่ากลัวอะไร
ค่ะ
คือพรรคประชาชนเนี่ยนะคะเขาก็ออกประกาศเมื่อคืนนี้ไม่เห็นด้วยศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยเศรษฐาทวีสินพ้นนายกรัฐมนตรีโดยใช้พื้นสีดำนะ
ค่ะ
พื้นสีดำ นะคะคือเนื้อหาใจความเขาบอกว่าขอยืนยันว่าผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองควรมีจริยธรรม
ค่ะ
และความซื่อสัตย์สุจริต อย่างไรก็ตามเรื่องจริยธรรมเป็นเรื่องที่ต่างคนต่างตีความไม่เหมือนกันเอางั้นเลยเหรอวะ เรื่องจริยธรรมเป็นเรื่องที่ต่างคนต่างตีความไม่เหมือนกัน
ค่ะ
มันต่างกันตรงไหนเหรอ
ต้องเป็นจริยธรรมที่ยึดโยงกับประชาชนหรือเปล่า
มันต่างกันตรงไหนเหรอจริยธรรมเนี่ย
เอ้ย
จริยธรรมมันคือสามัญสำนึกอะ
ค่ะ
ความดีความชอบอะนึกออกไหม
ค่ะใช่
ดีชั่วถูกผิดดำขาวแยกให้ได้ใช่ไหม
อืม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 
จริยาบวกธรรมะ
ใช่ค่ะ จริยาคือวัดปฏิบัติอะการปฏิบัติอะที่ต้องมีธรรมะมาคุ้มครองด้วยอะเออ
จริยา เขาบอกว่าเรื่องจริยธรรมเป็นเรื่องที่ต่างคนต่างตีความไม่เหมือนกันดังนั้นตราบใดที่การกระทำนั้นไม่ได้เป็นการทุจริตอย่างโจ่งแจ้งตามที่มีบทลงโทษตามกฎหมายครอบคลุมไว้ชัดเจนเรื่องจริยธรรมจึงควรเป็นความรับผิดชอบทางการเมืองให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสิน
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อะไรทุกเรื่องจะโยนให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินไม่ได้ประชาชนเลือกแกไปแล้วแกเป็นตัวแทนของประชาชนผู้อาสาฉันต้องไปทำงานฉันต้องไปทำมาหากิน
เออ อืมอืม
ฉันต้องไปขายของฉันเลือกแกไปแล้วทำไมทุกอย่างให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินประเทศไทยมีประชาชน70ล้านคนอยู่ดีๆอ้าวลามาทุกเรามาตัดสินกันเลย 70ล้านคนมา
ค่ะ อืมอืม อืม
แล้วเขาจะเลือกแกไปทำไมอ่ะ
อืม
เขาจะมีสัดส่วนไว้ทำไมว่าจำนวนพื้นที่เนี่ย คนจำนวนเท่านี้ได้สส1คน
ค่ะ
แกก็ไปบอกกับคนจำนวนเท่านั้นแล้วไงว่าแกจะมีนโยบายอย่างนี้อย่างนี้จะทำอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้
ค่ะ
แล้วพวกเขาก็เห็นดีเห็นงามแล้วเลือกแกแล้วไง
อืม
แกน่ะเป็นตัวแทนของประชาชน แกยังไม่มีปัญญาไปพูดเรื่องจริยธรรมในหมู่ของพวกแกอีกเหรอ แล้วพวกแกจะเอาปัญญาที่ไหนมาบริหารประเทศ
อืม
จริยธรรมเป็นเรื่องที่ต่างคนต่างตีความไม่เหมือนกันไม่ใช่ จริยธรรมไม่ใช่หลายคนโยนตามช่องน้อง ถ้าน้องตีความจริยบอกเอ้ยจริยธรรมมันต่างคนต่างตีความแล้วคิดไม่เหมือนกัน
อืมอืม
เพราะฉะนั้นน้องอาจจะบอกว่าน้องกอไก่บอกกูว่าจริยธรรมพิชิตชื่นบานก็เลือกได้นี่หว่า
อันนี้ยกตัวอย่างเช่นพี่ปองสมมติกรณี ผิดลูกผิดเมียไปมือที่สามอย่างเงี้ย เฮ้ยก็เราอยู่เฉยๆผู้หญิงมันมายั่วเราเองอะเราก็ไม่ผิดดิจริยธรรมมันก็ไม่ต้องผิดดิเพราะว่ามันก็สมยอมกันทั้งคู่แบบนี้เขาเรียกไม่ผิดจริยธรรม
เอางี้ว่าสมมติอย่างงี้
เออ
สมมุติว่าเธอเนี่ยมีบริษัทเธอมีพรรคการเมืองใช่ป่ะพรรคหนึ่งใช่ไหมแล้วเธอสมมุติเธอเป็นหัวหน้าพรรคใช่ไหมแล้วเธอมีลูกพรรคเป็นผู้หญิงใช่ไหมแล้วเธอกับลูกพรรคชอบกันทั้งที่เธอมีเมียและมีลูกแล้วหลายคนแล้วนะแล้วเธอไปได้เสียเมียผัวกับลูกพรรคอย่างเงี้ยเธอว่าผิดจริยธรรมมะ
ค่ะ ค่ะ ไม่เพราะเต็มใจทั้งคู่
เอาเธอเต็มแล้วเธอบอกมันเต็มใจทั้งคู่อ่ะฉันเต็มใจทั้งคู่อ่ะฉันไม่ผิดจริยธรรม
เพราะเมียไม่รู้เออ
แต่เมียรู้อ่ะ เมียรู้แม่แกก็รู้
เออ
แม่ก็ยังเรียกมันอีหยำฉาเลย
เอาแล้วเมียไม่ว่าอะไรเหรอคะ
เมียด่าดิ <laughs> ว่าที่ไหน
ท้าทายระบบจริงๆอย่าทำอีก
อันเนี้ยนี่คือตัวอย่างใช่ไหม
อ่า
จริยธรรมเนี่ยสามัญสำนึกวินยูชน
อืมอืมเพิ่ง
พึงสดับ
ระดับใช่ค่ะ
เขาบอกพรรคจึงไม่เห็นด้วยเลยที่ให้อำนาจศาลรัฐและองค์กรอิสระผูกขาดมาตีความเรื่องมาตรฐานจริยธรรมมันขึ้นอยู่กับดุลพินิจ จนเสี่ยงจะถูกใช้เป็นเครื่องมือในการถอดถอนผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชน อย่างเช่นเศรษฐาเขาจึงเชื่อว่าเหตุการณ์ในวันนี้ทำให้สังคมเห็นชัดขึ้นถึงความจำเป็นเร่งด่วนในการสร้างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ทบทวนขอบเขตอำนาจของศาลรัฐธรรมนูญและองค์กรอิสระว่าทำได้แค่ไหนแล้วกำหนดถึงมาตรฐานจริยธรรมในเรื่องของความรับผิดชอบทางการเมืองด้วย
อืม
หนทางแก้ปัญหาเรื่องรัฐธรรมนูญนั้นพรรคประชาชนเห็นความจำเป็นต้องจัดทำฉบับใหม่ที่ร่างโดยสสร.จากการเลือกตั้ง 100% โดยเร็วที่สุดแต่หากว่ากระบวนการดังกล่าวนั้นจำเป็นต้องแก้ไขบทบัญญัติในรัฐธรรมนูญเป็นรายมาตราก็ควรดำเนินการคู่ขนานกันไปซึ่งอดีตก้าวไกลเคยยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้ว3ฉบับได้แก่ยกเลิก 279 เพิ่มหมวดป้องกันการต่อต้านรัฐประหารยกเลิกยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปีพรรคการเมืองเห็นว่าการแก้ไขรายมาตราเกี่ยวกับอำนาจหน้าที่บทบาทของศาลรัฐธรรมนูญองค์กรอิสระหรือมาตรฐานจริยธรรมนั้นสามารถร่วมกันได้คือใครตีกูอ่ะเลิกไอ้นั่น
อืม อืม
หักไม่เลียวมันเลย
ค่ะ
คือมาตรฐานจริยธรรมเนี่ยถ้าเธอทั้งพรรคที่ชื่อว่าประชาชนเธอยังคิดไม่ออกว่าการแต่งตั้งพิชิตชื่นบานเนี่ยมันผิดจริยธรรมในเชิงประจักษ์ ก็อย่าไปเป็นมาเลยพรรคการเมืองอย่าไปทำมันเลยพรรคการเมืองอย่าเป็นมาเลยนักการเมืองจะไปเป็นอะไรก็ได้แล้วไปคิดกันเองว่าจริยธรรมเป็นอย่างไร
อืม
ถ้าคุณไม่เป็นนักการเมืองคุณเป็นแค่ตาสีตาสาในกอในขอในคอคุณจะบอกว่าจริยธรรมของคนเรามันแตกต่างกันมันมองไม่เท่ากันไม่เหมือนกันคนละมุมมองได้ แต่คุณเป็นนักการเมืองเป็นตัวแทนพี่น้องประชาชนเป็นเยี่ยงเป็นอย่างพี่น้องประชาชนน่ะพูดอย่างนี้ไม่ได้ ถ้ายังมองไม่ออกว่าแต่งตั้งพิชิตชื่นบานเนี่ยมันผิดเนี่ย มันถึงได้เป็นพรรคอย่างพวกคุณไงที่ถูกยุบแล้วยุบเล่าไง มันถึงเป็นอย่างนี้ไงมันยังพูดแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้ว
ยึดโยงประชาชน อะไรทำโทษเราใช่
และล่อศาลรัฐ นั่นนี่ถ้าเกิดเป็นศาลพระภูมินะเขายุบพรรคนะมันให้ทุบศาลพระภูมิทิ้ง <laughs>
อ่าโกรธ โกรธเลยโกรธเลยโกรธเลยอันดับแรกดิ้นงอชักดิ้นชักงอก่อน
โกรธ